ครับ มาครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับ รอกวินเทจสวยๆ สภาพดีๆนะครับ ตัวนี้เบอร์ห้าร้อยไปแล้วนะครับ ห้าร้อยก็จะเล็กกว่านี้นิดนึง ตัวนี้เป็นเบอร์เบอร์หนึ่งพัน อ่า เบอร์หนึ่งพันครับ สภาพ วินเทจคลาสสิกเลย แล้ว ตกสนุกด้วยครับ ตัวนี้มันไม่เล็กไม่ใหญ่ อ่า ตกปลาบ่อนี่ ถือนี่ มันมากครับ เพราะว่ามัน มันมีความแข็งแรงแล้วมันแบบ อ่า เวลาปั่น ปั่นกลับหรือว่าสู้กับปลากลับ กลับเนี่ย ความ smooth ของเขานี่แบบ นุ่ม สู้กับปลานี่แบบมันจะนุ่มๆแบบ อ่า เข้าถึงอรรถรสความแบบ แหมเหมือนขับรถขับรถเบนซ์อะ <laughs> ครับเป็นรอก Shimano นะครับ ตัวนี้เป็น shimano titanos tanatoru นะครับ นี่เทคโนโลยีเขาเขียนไว้ชัดเจนนะคาร์บอนไทเทเนียมนะครับ ทั้งตัวเขาเนี่ย เอกสิทธิ์ของ Titanos เขา วัสดุคาร์บอนไทเทเนียม นี่ครับ ตัวเกียร์สาย ไอ้ไม่ใช่ตัวเกียร์สาย ตัวเคาน์เตอร์นับสายนะครับ กดปุ๊บอ่าเป็นศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ เซต ผมปั่นให้ดู นี่เคาน์เตอร์หมุนนะครับนี่เคาน์เตอร์วิ่งทำงานอยู่นะครับนี่ เคาน์เตอร์ปุ๊บ เนี่ย ปุ๊บ เนี่ยได้ยินอะไรไหม มันไม่ได้ยิน ไม่ยินเสียงของแบริ่งเสียงของเฟืองอะไรนะครับ หมุนนุ่มลื่น smooth อย่างนี้ครับเนี่ย มาดูเคาน์เตอร์ปุ๊บผมจะกดเคาน์เตอร์นะ ผมปั่นไปแล้วปุ๊บ กด กด set zero ปุ๊บอ่ากลายเป็นศูนย์ศูนย์เคาน์เตอร์ใช้งานได้ปกติครับเนี่ยปล่อยสายปล่อยสายออกเคาน์เตอร์นับนะครับเนี่ย อืมฟังก์ชัน อ่าห้าเมตรหกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรเก้าเมตรสิบเมตรอ่าสิบเมตรขึ้นหลักสองขึ้นหลัก หลักสองขึ้นนะครับเนี่ยอ่า ครับ กด สิบสี่เมตรอ่าลองกดให้เป็นศูนย์ศูนย์จับ อ่ากลายเป็นศูนย์ศูนย์แล้วใช้งานได้ปกติ อ่ามาดู เปิดหน้ารอกแล้วดูหมุนนะครับนี่หมุน หมุนลื่นๆครับ อืม นี่ลื่นนุ่มเลย ได้ยินเสียงของ เฟืองของแบริ่งไหมครับไม่มีนะครับมีแต่เสียงของการหมุนเฉยๆนี่ แล้วดูแขนนะครับ ดู จังหวะเสียงของแบริ่งที่อยู่ตรงคอนะครับได้ยินไหมครับไม่มีนะครับนี่เงียบกริบ อธิบายไปลึกเดี๋ยว อืม คนอื่นเขาจะหมดทางทำมาหากินไหมเนี่ย <laughs> อ้าวมันเป็นข้อดีของรอกผมแล้วกันเนาะผมก็เลยมาบอกให้ให้ทราบกันนะครับนี่อ่ะ นี่ หมุน ฮึบนี่ เตะ ฮึบเตะ ฮึบเตะครับ ฮึบเตะอ่ามาดูอันนี้ดูเบรกนะครับนี่เบรกดันยังไปอยู่นะครับนี่ยังตุ่มยังวิ่งอยู่นะครับนี่เห็นไหม พอเข้าเบรกนะครับนี่ ตุ่มเริ่มฝืดพอเข้าเบรกหนักๆตุ่มไม่ขยับเลยครับ ขยับหนืดมากๆต้องใช้สองแรงดันนะครับเนี่ย เบรกสไตล์ก็ได้ครับ หนักหนักแน่นๆครับนี่แข็ง ครับ ระบบ test ให้แล้วครับใช้งานได้ปกตินี่หมุน เห็นไหมได้ยินเสียงไหมเงียบกริบ เป็นรอกที่ว่าผมว่าคิดว่านะมันหมุนแล้วมันนุ่มลื่นมือดีครับ ชอบชอบ ส่วนตัวนะส่วนตัวผมมักตีปลาบ่อเล่นกับปลาสวายบ่อนี่สนุกมากเพลินเลยล่ะ มันได้ทั้งความนุ่มลื่น smooth เบาแรงโอ้ แล้วเก็บสายได้เยอะด้วย สวายบ่อนี่เก็บสายได้สองสามร้อยเมตร <laughs> นี่ครับลายครับครับลายครับ สาย ยี่สิบห้าปอนด์ประมาณร้อยห้าสิบห้าเมตรครับนี่ ยี่สิบห้าปอนด์ตกปลาบ่อเนี่ยโอ้หงายท้องหงายไส้ครับเกียร์ สี่จุดหก ต่อหนึ่งนะ อ่าอัตราทดเกียร์ ratio สี่ สี่จุดหก ต่อหนึ่งนี่รอบเร็วนะครับอ่า อืม ก็ตกปลาบ่อใช้สาย ถ้ายี่สิบปอนด์นี่สองร้อยเมตรโอ้โหปลาบ่อสบายสบายครับเหลือเหลือยี่สิบปอนด์เล่นไปเถอะ อ่า ก็สภาพ ประมาณนี้ครับสวย อ่า อ่าไม่มีที่หมุนก็เอามือหมุนให้ดูแล้วกันเนาะเอา อ่า นี่ครับความ สวย นุ่ม smooth ดีครับ ก็ฝากไว้ครับตัวนี้ made in made in Japan แน่นอนครับ Shimano ฝากไว้ครับผม